โอ้พี่น้อง เฟิร์นใบใหญ่มากๆแถมยังสวยด้วยนะดูฮะ สวยจริงๆฮะ ถือว่าเป็นไม้มงคลที่น่าปลูก ไม้ประดับที่สวยงามเลย จัดมุมสวนได้สวยฮะอย่างนี้
ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
โอ้ยพี่น้องสวัสดีครับวันนี้พามาชมไม้มงคลของเรา ที่ชื่อว่าข้าหลวงหลังลายครับผม ใบใหญ่มากๆนี่สูงกว่าน้าเล็กเลยนะเนี่ยนะ น้าเล็กร้อยเจ็ดสิบก็ ต้นนี้ก็น่าจะสูงประมาณสักสองเมตรนะ เนี่ยดูใบของเขาใบใหญ่จริงๆฮะเนี่ย ใหญ่กว่าหน้าน้าเล็กอีก เนี่ยข้าหลวงหลังลายเห็นไหมฮะ หลังลายๆเนี่ยก็คือสปอร์ของเขาสามารถที่จะไปเพาะได้นะเนี่ย ก็ขยายพันธุ์โดยวิธีการนะ ใช้สปอร์นะ เดี๋ยวเราไปดูกันฮะว่าสวยงามขนาดไหน
สวัสดีครับวันนี้น้าเล็กพามาชมไม้มงคลฮะที่ปลูกไว้อยู่หลังองค์พระเนี่ย เดี๋ยวพาไปดูว่าต้นอะไรกัน ต้นใหญ่ซะด้วยนะฮะ นี่ นี่แหละต้นนี้คือต้น ข้าหลวงหลังลายฮะดูหลังของเขาที่ลายๆฮะ อันนี้ก็คือเป็นสปอร์ของเขานะ ใบใหญ่เท่าใบกล้วยเลยฮะใหญ่มากๆเลย ใบแต่ละใบเนี่ยความยาวเนี่ย น่าจะประมาณสักเกือบสองเมตร ใบใหญ่สุดเนี่ยน่าจะสองเมตรได้ นะฮะ ดู ใหญ่มากๆเลย นี่แหละเวลาเลี้ยงแล้วมันสมบูรณ์มันก็อย่างนี้แหละฮะ เนี่ยก็สามารถที่จะตัดแต่งได้นะ ในขนาดเลี้ยงใส่กระถางนะครับเนี่ย
แต่ความชื้นเขาได้ไงฮะความชื้นเขาได้แล้วก็ มุมว่า อยู่ในที่ร่มรำไรนะ พวกเฟิร์นนี่จะชอบแบบนี้แหละฮะ มีคนรดน้ำตลอดเนี่ยโอ้โหชอบเลยฮะ สวยๆฮะเนี่ย สวยงามจริงฮะ จะปลูก แบบใส่กระถางแล้วโชว์แบบมุมสวนเนี่ยโอ้โห สวยงามฮะเนี่ยนี่ฮะเนี่ยต้นต้นยังไม่ใหญ่ยังเล็กๆก็จะเป็นแบบนี้ฮะ เนี่ย แต่พอมาดูโอ้โหนี่มันมันใหญ่มันยักษ์จริงๆฮะเนี่ย ก็ถือว่าเป็นไม้มงคลนะฮะนะ ถือว่าเป็นไม้มงคลที่น่าปลูก มัน ชื่อว่าข้าหลวงหลังลายนะ เฟิร์นข้าหลวงนะเป็นไม้ตระกูลเฟิร์นฮะ ก็เกี่ยวกับเรื่องของยศถาบรรดาศักดิ์เรื่องของตำแหน่งเรื่องของหน้าที่การงานฮะเจริญรุ่งเรืองนี่แหละฮะ ดูฮะนี่ ความสวยงามของเขา สวยกันสุดๆนะมัน แบบ ใบเป็นช่อมันขึ้นมาพร้อมกันฮะ ดูฮะ ตั้งสิบประมาณสิบใบนะ พอขึ้นมาเป็นชุดก็จะมีตามมาเรื่อยๆนะเนี่ยตรงกลางเห็นไหม เราจะเห็นว่าใบไม้พวกนี้มันจะลงทับถมมานะ ทับถมตรงลงเออตกลงมาตรงกลางแล้วก็จะกลายเป็น ใบไม้เน่าเปื่อยแล้วก็เป็นปุ๋ยให้เขา นี่ เห็นไหมฮะงองอขึ้นมานะนั่นก็คือใบใหม่ของเขาที่ เริ่มแตกขึ้นมาแทนกันเรื่อยๆสวยงามมากๆฮะดูก้านของเขานี่ก้านใบของเขาแข็งเลยฮะเนี่ยสีดำๆเนี่ยนะเนี่ย เนี่ยใหญ่ด้วย ใครอยากเลี้ยงให้สวยอยากเลี้ยงให้งามก็ หามุมดีๆนะเลี้ยงดีๆ ครับผมสำหรับคลิปนี้นะเล็กก็เก็บมาฝาก กันเพียงเท่านี้ผมครับขอบคุณครับที่ติดตามรับชมน้าเล็กกิตนัย Channel สวัสดีครับ